จะเป็นความน้ำตาลแบบอ่อนๆผ้าเยอะกว่า อันนี้น้องก็จะเป็นน้ำตาลแบบออกกาแฟนิดนึง มาแพ็คกระเป๋าโคโค่ไทยาที่สั่งมาทั้งหมด 3 ใบในรุ่นเดียวกัน แต่แกจะรู้เหตุผลว่าทำไมฉันถึงซื้อมา 3 ใบ มาดูที่สีแรกกันเป็น เฮ้ย แกดูความหนังกลับ ไม่คิดว่างานจริงมันจะแบบสวยขนาดนี้ทุกคน ได้ที่ห้อยกระเป๋ามา นี่ทุกคน โอ้ยน่ารักอะแบบชอบอะสายหนังแล้วก็กระเป๋าเขาอะนุ่มนิ่มมากๆขึ้นไหล่แล้วคือแบบโคตรสวยเลยอะด้านในน้องก็จะมีข้างที่ใส่ซิปหนึ่งข้างนะ แบบนี้ สีที่สองเปิดกดมาเป็นสีดำทุกคนน้องชื่อว่าดำเรียบนั้น อันนี้เขาจะเป็นหนังแบบนี้เลยแบบสวยอะ ทวนแบบนี้ด้วย น่ารักอะโอ้ยสีดำสวยว่ะสวยแบบ every look everyday อะไรเงี้ยเฟิร์นแนะนำเลยนะสีดำอะใบสุดท้าย คือหนังเขาทำออกมาได้ดีเลยอะหนังค่อนข้างที่จะนุ่มนิ่มอะไม่แข็งเลยบอกตรงๆ ถ้าแกซื้อไปแกสัมผัสได้แน่นอนอ๋อสวยนะอันนี้อะอุ้ยอันนี้สวยมากรอดอะแก น้องอาจจะมีเป็นบางสีที่ต้องรอ pre-order นะทุกคน เพราะว่าขายดีมากๆผลิตไม่ทัน แต่บอกเลยนะว่าเป็นการรอคอยที่คุ้มค่ามากๆเราได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน แกดูความน่ารักของเขาไม่มีไม่ได้แล้วป่ะทุกคน ราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นอะใครชอบสีไหนเอาไปกดในตะกร้าเหลืองได้เลยนะ หลังจากที่เฟิร์นซื้อมา 3 สีแล้วว่าส่วนตัวชอบสีนี้มากๆ น้องคือสีกาแฟเรียบนะทุกคน น้องจะเป็นความแบบสีกาแฟเข้มๆแบบนี้เลย แล้วก็ตัวกระดิ่งอันเนี้ยทางร้านแถมมาให้ฟรีนะ น่ารักมากๆ ทั้งหนังแล้วก็สายอะมีความรู้สึกว่านุ่มมากๆ ทุกคนไม่มีความแข็งเลยนะ ตอนสะพายไหล่ก็คือไม่ปวดเลยทุกคน แล้วดูทรงที่เฟิร์นใส่บนไหล่ดิ สวยมาก คือใช้คำว่าสวยได้แบบเปลืองสุดๆเลยอะสำหรับกระเป๋ารุ่นเนี้ยเลยคืออะไรกระเป๋าเขาเป็นสีทองให้ความแบบดูดี luxury ผู้ดีเก่ามาก และนี่ก็จะเป็นด้านในของน้องที่ฝั่งมีซิปให้ข้างนึงแบบนี้เลย แล้วที่อึ้งไปกว่านั้นคือน้องราคาไม่ถึง 3 แบงค์แดง สวยแล้วก็เก๋สุดๆ แล้วสีน้ำตาลเนี่ยคือถูกใจมากๆ งานน้องจะเป็นงานรอ pre-order นะทุกคน เพราะว่าน้องอะผลิตไม่ทันจริงๆ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน พิกัดไปกดในตะกร้าเหลืองได้เลยนะ สีน้ำตาลเรียบอันนี้